แบบนี้มันจะดีแล้วจริงๆงั้นเหรอ Noah
หืม
ท่านทำอะไรอยู่กันแน่
เรามาเดทกันไง
เมื่อตะกี้นี้ตัวฉันยังนอนอยู่บนเตียงอยู่เลยนะคะ
ค่ำคืนนี้จะมีดอกไม้ไฟที่แม่น้ำแชมเคน
ตัวฉันไม่ได้ขอร้องให้คุณทำแบบนั้นเลยนะคะ
ผมสังเกตมาตั้งแต่ก่อนพิธีมั่น ผมรู้สึกว่าคุณเอาแต่หลบหน้าผมเลยนะ ถ้าแสดงออกชัดเจนแบบนั้น คนจะไม่สงสัยเอาเหรอ
เราเริ่มทำตัวเหมือนคู่หมั้นกันจริงๆแล้วนะคะ ทั้งที่เป็นแค่เดทปลอมๆกันแท้ๆ Noah ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับท่านค่ะ
ผมรู้อยู่ คุณใช้ผมตามใจชอบมาตลอด แต่ตอนนี้ผมหมดประโยชน์แล้ว คุณเลยจะทิ้งผม
ไม่เห็นจำเป็นต้องพูดแบบนั้นเลยนี่คะ มันฟังดูเหมือนกับว่าฉันเป็นผู้หญิงที่เลวที่สุดในโลกเลย
ผมพูดผิดเหรอ
ท่านก็พูดไม่ผิดหรอกค่ะ ฮะแต่ถึงยังไงฉันก็ถือว่าเป็นผู้ร่วมขบวนการเล่นตามแผนที่คนอื่นวางไว้
raeliana อยู่ ข้างๆผมนะ จนกว่าผมจะไม่ต้องการคุณอีกต่อไป
ก็เข้าใจได้นะ เขาก็มีวิธีพูดออกมาได้แบบเท่มากๆ แต่แค่นั้นเองเหรอ จริงๆแล้ว มันอาจจะมีมากกว่านั้นหรือเปล่านะ
ใช่แล้วแหละ
Noah ท่านน่ะเคยรักใครมาก่อนบ้างไหมคะ
ไม่เคย
ทำไมล่ะ
เพราะว่าผมเป็นดยุคในราชวงศ์
ทำไมกันล่ะ ดายุของราชวงศ์ไม่สามารถที่จะรักใครได้เลยเหรอคะ
ใช่ เพราะถ้ามีความรัก มันจะทำให้คนคนนั้นตกอยู่ในอันตราย
แต่ว่านะคะ แต่ว่า ฉันมั่นใจได้เลยนะคะว่าในอนาคตท่านจะสามารถรักใครสักคนได้อย่างจริง
อ๋อ
ๆ คอยดูสิคะ เรื่องของตระกูลเกลฉันยังเดาถูกเลยไม่ใช่เหรอคะ สวยจัง
raeliana
ผู้หญิงตรงนั้น
ผู้หญิงเหรอ
ฉันเห็นผู้หญิงผมสีบรอนซ์อยู่ตรงนั้นค่ะ